สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้ว ครับ ทางช่อง เฮงเฮงแสง channel นี่นะครับ กับในช่วงของแรงศรัทธาที่เป็นช่วงที่ผมชื่นชอบมาก นี่ก็เป็นวัตถุมงคลเนื้อผงของหลวงพ่อสดนะครับ สวยงามครับ เป็นรูปเหมือนท่านนั่งสมาธิเต็มองค์ อยู่ในสุ่มเลื่อนแก้วสวยงามมากเลย สวยงามสวยงามมากครับ เนี่ยเนื้อหาพระไม่แต่เนื้อมวลสารของหลวงพ่อสดแต่ว่าเอามาทำพระไม่แต่พุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้แหละครับสวยงามมากข้างหลังก็สวย วัดปากน้ำชนมายุร้อยแปดปี แล้วก็มียันยันสวยงามมากครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นยันนี่ยังแล้วก็ยันสวยงามมากนี่เนื้อหาสวย สวยงามถือว่าเป็นเนื้อที่สวยงามมากๆนี่ครับของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำมวลสารเก่าๆเพิ่นมาผสมเพิ่นมาสร้างใหม่หลวงพ่อยันสวยงามมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับผม